สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านเด้อค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเลยเหมือนเดิมนะคะ สาวเลยจะมาพามาเบิงแม่น้ำโขงนะคะ วิถีชีวิตของชนบท ลุ่มแม่น้ำโขงของบ้านผาแบน อำ ตำบลบุโฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยของเฮาเด้อค่ะ กะวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงของบ้านผึ้งสาวเลยเองเด้อ จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ กะติดริมแม่น้ำโขงนะคะเนาะ กะโอ้ยแดดแยงตา <laughs> กะสวัสดีทุกท่านนะคะ อีมาเบิงวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นค้าป่าห้าปูห้าป่าเด้อจ้ะ แล้วก็เพิ่นก็อีปลูกพืชผักธัญญาหารไว้ตามริมแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวผึ้งสาวเลยก็จะให้เบิ่งค่ะ อืม ตอนนี้กำลังพระอาทิตย์กำลังอัสดงเพิ่นจะตกดินแล้วค่ะ อันนี้เป็นลุ่มแม่น้ำโขงของบ้าน อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะนะ เป็นหมู่บ้าน อันนี้จะเป็นข้างบน อันมันจะเป็นถนนอยู่ เพิ่นก็จะปลูกพืชผักผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาปลูกปลูกผักไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมาปลูกผักปลูกไว้นำริมแม่น้ำโขงค่ะ นอกจากเพิ่นสิหาปลาแล้วเพิ่นก็จะหม้องนี้เพิ่นก็จะเป็นบริเวณว่างเพิ่นอีปลูกผักปลูกมีไว้กินเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่ง อันนี้เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นปลูกผักไว้นะคะเนาะ เพิ่นปลูกผักไว้กินตามวิถีชนบท อันนี้จะเป็นอ่ามันแดงนะคะ หรือเครือมันแก้วนี่จ้ะ อันนี้มันแก้วเพิ่นอันมาใส่ไว้ อันนี้ก็จะเป็นบักขวดินของเฮานะคะ หรือว่าถั่วลิสง โอ้ยบึงน้ำสีคว่ำแล้วขึ้นมาแล้วพ่อใหญ่เพิ่น อันนี้เป็นซุ้มดักปลาจ้ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะคะ หรือหรือหัวถั่วดินของเฮานะคะเนาะ เพิ่นสิปลูกไว้พืชพันธุ์ต่างๆนานา อันนี้ อันนี้เป็นผักกาดขมค่ะ ที่เพิ่นหว่านทิ่มไว้เนาะ ที่เฮามาคั้นส้มผักกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกบักขวดินไว้นะ ปลูกบักขวดินไว้แล้วก็จะเป็นผัก อันนี้ผักผักพองค่ะเนาะ หรือว่าผักพองค่ะ ผักพองค่ะ รู้จักบ่ผักพอง บ่แม่นน้ำมันอีท่วมขึ้นเบิดแล้วบ่นี่นะหรือจั่งใด อันนี้เพิ่นจะหว่านผักหอมไว้ค่ะ ผักหอมค่ะ ผักหอมของเพิ่นหว่านไว้ยิบเช้ายิบแลงค่ะ อันนี้เป็นวิถีชนบทของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กะบ่มีหยังหลายค่ะ เพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เพิ่นก็จะหว่านปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินนะคะเนาะ อืม เป็นต้นมะละกอค่ะ เดี๋ยวผึ้งสาวเลยก็สิพาย่างเลาะมองปลูกผักปลูกหมี่ของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไป เบิ่งเพิ่นมาซับหญ้า มองบริเวณมองนี้เพิ่นอีปลูกผักไว้กินเด้อจ้ะ ริมแม่น้ำโขงค่ะ น้ำ น้ำโขงมันก็จะเริ่มแห้งแล้วค่ะ วังหันมันฝนตกแล้ว วังหันมันฝนตกกะน้ำมันจะจะขึ้นนิดนึงค่ะ โอ้โห ตะลุยก่อนแบะ อันนี้เป็นหมากผักปูมค่ะ หรือว่าหมากผักผักพองนะคะ บ้านบ้านผึ้งสาวเลยเอิ้นผักปูมหรือผักพองนะคะเนาะ อันนี้กะเพิ่นกะอีมาปลูกเครื่องไว้ขายค่ะ เครื่องไว้ขายยามแลง บัดยามหน้าฝนเพิ่นกะสินั่น ปลูกผักปลูกมีไว้กินเด้อจ้ะ อันนี้เป็น ของผู้เฒ่าที่เพิ่นสิ ปลูกไว้ เป็นตะไคร้เป็นหยังเพิ่นก็ปลูกหิมไว้นะคะเนาะ เพิ่นก็ปลูกหิมไว้ดิดเสาดิดแดงอันนี้เป็นยอดผักปังค่ะ ผักปังใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บค่ะ อันนี้เป็นเรือของ ไทบ้านผึ้งสาวเลยเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรา เอาไว้ใส่กะเพราเพิ่น โอ้สงสัยเพิ่นเอาเรือมาไว้ตรงนี้ มองนี่สงสัยเพิ่นเอาเรือมาทิ่มไว้มองนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทั่วดิน โอ้น้ำสีคว่ำแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเนาะ อันนี้ ตะเวนก็อีตกดินแล้วนะจ๊ะ ตะเวนก็อีตกดินแล้ว ตะเวนจะ พระอาทิตย์ก็จะลงผ่าเลาะ น้ำโค้งค่ะ น้ำโค้ง อู้น้ำท่วมบักโคดิน น้ำท่วมบักโคดิน โอ้ พ่อตาไปยังพ่อตา ตา พ่อตาไปยัง ตา ไปยัง
นะ
ไปยังนะ ไปเบิ้งเหือ เบิ้งเรือนี่บ่น้ำคว่ำบักโคดินบ่แล้วเนาะ
แห้งแล้วเหรอ
แห้งแล้วบ่เนี่ย
เออ
คือว่าน้ำมันท่วมลงเป็นหลุมไร่แล้วเนาะแม่นบ่
เออ
ผู้ใดเพิ่งยางเลาะมาแต่ผู้ <laughs> อันนี้เป็นบักโคดินแม่นบ่บักโคดินไผบ่
เอาดินนี่นะ
อันนี้ของไผ
นี่ก็เขาดิน
อันนี้ก็บักโคดิน อันนี้เป็นพ่อตาพ่อตาได้จักปีแล้วเนี่ย
อัน แปดสิบ
โอ้แข็งแรงให้พ่อตาแปดสิบแล้ววะ อีลงไปเรือบ่เนี่ย
บ่มาเบิ่งมันง่าย
มายายยัง
ง่ายเหรอ
ยายเหือ
อืม
อันนี้เป็นบักโคดินไผบักโคดินพ่อตาบ่
เขาดินนั้นของ บักไทย
ของลุงไทยไทยบ้านเฮานี่บุ
เออ บ้านเฮานี่ละ
โอ้อันนี้เป็นเหือพ่อตาแม่นบ่
เออ
อันนี้เป็น เรือพ่อตาเด้อจ้ะ อืมพ่อตาได้แปดสิบเราอีลงไปน้ำบ่เนี่ย
บ่ไปมื้อนะ
มื้อนี้บ่ไป
บ่
ได้ป่าบ่
บ่ได้มันน้ำขึ้นแล้วบ่ได้เฮ็ด
มันน้ำขึ้นนะฝนตกเนาะพ่อตาเนาะโอ้ป้าของเพิ่นบ่เลยบ่ของลุงไทยบ่เลยบ่เนี่ยบักโคดินน่ะเนาะ
อืม เออไปฮอดกข้ามนี้
ก็ข้ามนะฝาก
คงไปพุ่นก็ของผู้หนึ่ง
ฝากก็ข้ามไปพุ่นนะ
เออ
แม่นบ่
คนละอันกันคน
อืม น้ำมันน้ำมันแห้งหรือมันลงเด้พ่อตา
ลงแล้ว
อู้เจ้ากะแปดสิบพุ่นเนาะเอาอันนี้เกิบผู้ใดเกิบเพิ่นบ่
เก็เพิ่น ก็ เข้าไปน้ำ
เข้าไปน้ำอืมแล้วเจ้าอีไปลงไปยัง
แต่เข้าไปห้าปลา
เข้าไปหาปลาไปขึ้นไปมันญาติมันคำ บ่ได้หาป่าป่ามันขึ้นบ่ป่าข้าวป่าโกดบ้านเฮาน่ะเนาะแม่นบ่
ขึ้นอยู่
ฮะ
ขึ้นเข้าไปห้าก็ได้อยู่
หาก็ได้อยู่ยางนำพ่อตาไป บ้านอยู่มอติดโค้งก็ดีเนาะพ่อตาเนาะ
อืม
อันนี้เป็นทางขึ้นริมโขง ทางขึ้นริมโขง อ่ะมันมีทางขึ้นทางลงค่ะ พ่อตาได้แปดสิบปี อ่า อันนี้เป็น หมู่บ้านติด ริมแม่น้ำโขงจ้ะ บ้านผึ้งสาวเลยเด้อจ้ะ อาจจะเป็นบริเวณรอบๆขี่จักรยานมาบ่ <laughs> ไป
ไปเที่ยวมา
จ้า
ยานมา
จ้า อยากขี่จักรยานเอ๋อ กะ พอตาขี่จักรยานไปแล้วอายุแปดสิบปี โอ้ยปั่นจักรยานไปบุญบุญบุญพอตา กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกๆท่านที่แวะให้มาให้กำลังใจผึ้งสาวเลยเดี๋ยวผึ้งสาวเลยจะอีไปกลับกองเมืองใหม่ก่อนจักมันเป็นยัง กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะกะสวัสดีทุกๆท่านค่ะเดี๋ยวผึ้งสาวเลยจะหานำคลิปวิถีชีวิตชนบทของบ้านเฮามาให้เบิ่งนะคะเนาะ กะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าด้วยนะคะ